ช่วยกูนะแบงจักหน่อยก็ถึงหน่วยจ่ายแล้วนี่อืมมันเหม็นหยังยายหึ
ไม่มี
มันเป็นกินตุตุ
โอ้ฮ้อน
น้ำมันนี่ล่ะอื้อคือป่าเน่านี่ล่ะหึมึงได้กินบ่คือกูนี่ล่ะเฮ้ยหางยายยังมีหางอยู่ บอกยายให้แล้วเนี่ยขั้นข้อไปเฮ้ย
ตาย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 หลายปวดแท้ลูก
มันเป็นอย่างมา
เอาก็เป็นไรไกลดิโง่เทะหาเสียเงินจะหาให้เวียก
อ่าฮะสวัสดีค่ะเอ้ยไปดูผัวทำต่อดีกว่า อยากนอนเว้ยลูกคนอืมลูกกับบายูยายกับบายูเก่งกับบายู
เรื่อยเท่า
มีแต่ยายเถ่าๆเหม็นๆอยู่นี่แหละอยู่โอ้
ตายตายเลยที่แล้วปิดนี่คือหลายแท้
หวีคนตัวยาย
อืมเป็นไงมันเหนียวมันเหนียวพุ่นอ่ะ
เจ้า โอ้ยเจ้ากะหวีแม่โอ้ข่อยบ่อยากอยู่แล้วข่อยเบื่อ เจ้าเห็นบ่ถึก
นั่งลงลูกนั่งลงมัน
เห็นบ่ถึกเป็นลักษณะ
เป็นไปไม่ได้พุ่นอ่ะป้า
มันดึง ข่อยเจ็บ เจ้าก็หวีเอา
โอ้มันแท่งหำมันนั่นตัวนี่
เจ้าเอาเนี่ยหวีหวีให้ข่อยนะ
มันไม่ออกมันติดดีอันเนี้ยน้ำเนี่ย
ข่อยเจ็บ
มันคนละน้ำ
โอ้ย
ตายตายท่านี่
ใส่จากบาทซะเนาะ
ไม่ได้สิเมิดเปลี่ยน
เอ้ยกะลกแล้วเนาะ
พูดน่ะ
โอ้ยหนหวยเว้ย
เอ๊ะปักหำพร้อม
โอ้ย ไปหมดไหนมานะปึกเนาะ
โอ้โอ้บ่ได้ดอกบ่ได้ตรงนั้น
อืม หมวกหรือขี่นี่ก็เหม็นแท้
พี่ผู้ซอย
เฮ้ยอยากนอนอีกแล้ว
ตาย ที่เรียกว่านี่
แล้วคือเก่าล่ะ
เนี่ยถ้าว่ามันแทงค่อย
พระเจ้านั่งลง นั่งลงนั่ง
พูดอ่ะ
ให้นั่งปะ
เอาหำมันออกก่อน
จะบอกให้ เจ้านั่งลงแล้ว
บอกเอาตรงหำมันออกก่อน
โอ้เอาหามออกกัน
อีพออีแม่กูบ่เลี้ยวดอกมือนี่งานสร้างตัวนี้
มันไปเกียกอะไรมาไอ้
ไอ้น้ำหนามเนี่ยไอ้น้ำหนามเนี่ยมันมันติดบีบ่ได้เนี่ย
เกียกหนามมานะครับ
มันไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
แม่ไปไหนวะป้าสวยไปไหน โอ้ยนี่ละเออเออมีแห้งเลย
อ่านเห็นไหม พูดน่ะเห็นมาพูด
นี่แหละมีแห้งนั่นแหละหมองมีแห้งเลย เออละเกาอีกเกาอีก
ตายฮะ มันไม่ออก
อืมนั่นละย่ายละ
งานสร้างแล้วกูนี่มือนี่
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเออเออนั่นละย่ายขวดขวดเออละมีแห้งละเบิด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะมันเยอะไม่เสร็จเร็ววันนี้ไม่เสร็จ
เบิดละเจ บ่า อาจารย์เฮ็ดต่ออาจารย์
เดี๋ยวเอาหำออกก่อนป้าพูดน่ะ
เอาหามออกแล้วก็จีเด้าผู้ใด
เฮ็ดหำเนี่ย
ฮะ
พ่อได้บอกเรียนได้นี่พ่อได้บอกเรียนมาหาเห็ดซอยกัน
หือ
อ่า
เคยเห็นจักเทียอยู่บ่มัน
พูดน่ะอยู่ว่าเป็นความดันขึ้นแต่บ่มื้อนี้
โอ้ยลกไปจะจม มีหน้าที่เนาะ เอามาเลี้ยงกันอย่างไรสัน
น้อยครับเดี๋ยวอยู่นั่งลงเลยนั่งลงลูกนั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยจิมอบให้อยู่เจ้านะ
เอานอนลูกนอน เออ
เออโอ้
เอางี้เอางี้ดีกว่าคุณน่ะ
มอบเอาเฮ็ดแต่บัดนี้เอาเฮ็ด
อ่า
เขาจะไปว่ายน้ำใครฝึกว่ายน้ำกัน
ต้องเอามันไปหาลงงานเสริมสวยแล้ว
<laughs>
งานตัดผมแล้วนี่
กูจะฆ่ามัน
แม่งเอาไปตัดผมเลยเหรอสองตัวนี่
จ้า
เขาสวยกับเขาไอ้เขาสวยกับเขาเจ้านี่ตัดผมให้หน่อย
จมได้เบิดเหมือนได้ดีแบ่งตอนมึงมาอยู่กับจมมึงที่ละจม
มันบ่งามแล้วนี่
กระดอกกระเดี่ยเว้ยนั่นทางขาขึ้นแล้วบัดนี้เอาเฮ็ดเอาโลดบัดนี้ แล้วแต่สิเฮ็ดคุณน่ะเบิ่งโลดคุณ
หำบ่นี่
หำได้เนี่ย
หำคือดำ
หืมปากของเจ้าขาวเนาะ
หึ ใช่ไหมสู
ได้เฮ็ดหยังกันน่ะ
หำแหล่ให้
อืม
มึงไหม
สวัสดีค่ะ ยังมาทักทายผัวซื่อๆ
มึงให้มันมาถือไว้อีกหน่อยนะ
อืม
ถืออีกไปอีกด้วยนี่
เฮ็ดเอาโลดคุณน่ะ คุณตดได้ย่ายบัดนี้อยู่จะสิตดไกลบัดนี้
นี่มันต้องไปตัดผมได้แล้วนี่ แต่งทรงหล่อได้แล้วนี่
บ่ต้องแต่งข่อยก็รอ นอนฟังผัวก็ได้
บอกฟองแม่ย่าใจขาไก่เด้อ
ความมันบ่เข้าไปออกไปได้ได้ได้
ติดไว้ บอกฟอง
แบ่งแบ่งแบ่งมึงถ่ายเข้ามาไกลๆเลยแบ่ง
พ่อค่าไก่ให้ยายนะพ่อเด้อค่าไก่ให้ยายหาลอยกับค่ารถคนนี่หาลอย
กูรอ กูรอมาแบ่งรอมาแบ่งหื
ยายจะไปเรียนให้ลูก
ยังบ่คิดบ่เลย
ป้าแบ่งไอ้แบ่งบ่แล้วดอกแบ่งมื้อนี่ซอยแน่
บ่แล้วก็เฮ็ดให้มันแล้วตัวว่าสินอนอยู่ซื่อๆดอก
คุณน่ะ สิเฮ็ดเวียกบ่ได้แนวอื่น
ลก หืม
ไม่เก็บลูกทนเอาทนเอาป้าตายแล้วลูกกูตายแล้ว
พอกันขั้นนี่
ตายแล้วลูกกูตายแล้ว
ลกไปเรื่อยๆ
ตายไป
อันน่ะยาย
กูสิบ่ให้ออกไปแล้วบัด
ด่าคอยด่าคอยด่าคอย
จอยจอย
ด่าคอย อันละอันละถือบอกแล้ว เอ้ยถึกสิ้นถึกสิ้น เอ้ย เอ้ยละยายละยายโอ้ยมีแห้งเลยเอ้ยมีแห้งมีแห้งเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ทนเอาลูกทนเอา
นั่นละมองนั่นละ
มันเยอะ
ตึงตึงอีกยายตึงตึงนี่ละโอ้ขั้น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 
มันบ่ได้แล้วไว้ดอกมื้อนี้
ว้าคัดกันกันมันเห็บหรือยัง
คนบ่มีดอกเห็ด
ฮึ
ได้ย่าอย่างเดียว
โอ้ย
ไหนดูที่ไหนที่ยายดูให้ไหม
ขนล่วงไปแล้วไปกินข้าวต่อกัน
คันอะไรยายดูให้มายายดูให้.